ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้พี่ใบมาทำ hot pot นะคะเพื่อนเนาะ hot pot นะเลี้ยงเพื่อนนะนี่ต้มน้ำไว้แล้วนั่นเพื่อนเออ ก็คล้ายกับว่า อ่า สุกี้หรือว่าชาบูนั่นแหละค่ะเพื่อนเนาะเออ ก็ มาให้ดูนะคะนี่นะก็ใส่ ไอตัว อ่าเขาเรียกอะไรนะรสดีนะคล้ายๆรสดีนะคะ แต่ว่ารสอ่ารสเนื้อนะคะรส beef นะคะ นี่นอนเพื่อน ตัว hot pot เราก็จะมีเนื้อนะคะ นี่คือเนื้อสไลด์นะคะเพื่อนเนาะเออเพื่อน นี่ จะปีพวกลูกชิ้นรวมมิตรต่างๆ นั่นเพื่อนเออ เดี๋ยวพี่ใบก็จะเอามาต้มใส่หม้อนะคะเพื่อนหม้อนี่ก็ผักนะคะ ผักมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนเออ แล้วเครื่องปรุงอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนพี่ใบทำจะทำง่าย ๆ ให้ดูนะคะ เพื่อนพี่ใบเตรียมโต๊ะไว้นะคะ มีสามคนนะเพื่อนมากินด้วยนะคะ เพื่อนนี่ อ่า สามสามชุดสามชามนะคะนี่เครื่องปรุงนะคะนี่นะคะ เป็นเซซามินะคะเพื่อนเนาะก็ อ่าพริกนะคะพริกเผานะคะอ่าของจีนนั้นเพื่อนไม่เผ็ดแต่อร่อยนั้นเพื่อนเออแล้วก็ peanut butter นะคะเพื่อนเนาะเออ หลังจากต้มตรงนั้นเสร็จเพื่อนเพื่อนพี่ใบก็จะย้ายหม้อมาตั้งเตาแก๊สตรงนี้นั่นเพื่อนนะนั่งกินกันนอกบ้านตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ ง่ายๆ easy easy นะคะ นี่น้องเพื่อนพี่ใบใส่ลูกชิ้นไปนั่นเพื่อนเออ ใช้มือเดียวถ่ายน้องเพื่อนเออก็เลยยากนิดนึงนะคะ
Not too bad, yourself?
เพื่อนมาแล้วนะคะทำ อาหารเลี้ยงเพื่อนเนาะ
Yeah, not too. How was your weekend away?
เออ
Oh, cold.
ใส่สองอย่างนะคะเพื่อน
Yeah.
Oh, I'm telling you, it was. We, we had twenty-eight degree days, which were fantastic,
ก็จะ same
Yeah.
and five degree nights.
นี่เนาะ same
Yeah, right.
Oh.
Uh, I thought it may have been a bit chilly.
And then Jess tells me as we're leaving,
กับ bok choy
she, as we're leaving, Jess goes,
bok choy นะคะเพื่อนเออตัว bok choy นะคะ
um, oh, there was an oil electric heater in the back of the car. I went,
อ่า celery นะคะเพื่อ
sorry?
<laughs> Oh no.
นเออใส่ลงไปเนาะ
Electric heaters you can have in a tent. They don't set off any em- uh, emissions.
นี่ใส่สองสอง
No, can you you were on a powered site, weren't you?
ข้างเนาะ
Yeah. So we could have had that. You're kidding me.
ใช้มือหยิบมันหยิบยากนิดนึงเนาะเพื่อนเออ
But, um, oh well.
ใส่ผักสองอย่าง
But, uh, I just had a bit of a reality check.
นี่
What?
Uh, guy
นี่ก็มีผักกาดขาวด้วยเพื่อนเออผัก
that, uh, it's actually
กาดขาวด้วยนะคะ celery ด้วย
Ben's cousin, comes up and sitting on the couch, goes, geez, you must be clocking on two hundred Ks.
นอนเพื่อนใส่ ใส่ไปใส่ไป เดี๋ยว มันก็ยุบเพื่อนเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ
And I went, sorry, what? two hundred kilos. And I went, what?
นี่
And I went,
เรามี ผักเยอะนะคะ
that big?
บ้านเรารวย
And I said, do I look two hundred kilos?
นะคะ
He goes, at least a hundred and eighty.
<laughs> ใส่ลงไปนั่นเพื่อนบ้านเรารวยนะผัก
Oh,
Oh, far out.
เยอะนะคะ ซื้อมานะคะ
Like, I didn't think I looked that bad.
เออ
Like,
เยอะแล้ว เนาะเพื่อนเออ
I know I was, I know it's bad, but
I didn't think it looked that.
นะเหลือก็เก็บไว้ไม่
Look, I, I, I'm I talk, you know, like.
เป็นไรนะเพื่อน เออ
But you're tall.
ปิดไว้ก่อน
<laughs>
ปิดไว้ก่อนนะ คะ
Yeah, yeah, uh, two hundred kilos.
ส่วนเนื้อ นี่นะคะเพื่อนเราจะ
I rang, I rang Jess and I went,
ไปทำกินข้างนอกนะคะ
actually hurt the feelings.
ใช้จิ้มจุ่มเอาคล้ายแบบว่า
<laughs> Like, I could feel them hurting. I'm like,
จุ่มน้ำไม่กี่ทีก็เอาขึ้นนั่นเพื่อนเนาะเออนี่ก็
that, that hurt.
พามาให้ดูวิธี
And she goes, well, what are you gonna do? I said, I'm gonna jump on that gym as soon as I get home.
ทำง่ายๆนะเพื่อน เออ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป นะคะ
So get back on those shakes, I tell you.
ตอนมันเสร็จนะคะเดี๋ยวย้าย ไปข้างนอกนะคะ
two hundred kilos, that.
นี่นะคะเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็จะย้ายหม้อตัวนี้ออกไปตั้งข้างนอกนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนเนาะฮอตพอตของเรานะคะหรือว่าสุกี้นะคะสุกี้ฝรั่งนะคะเพื่อนเดี๋ยวก็จะมีเนื้อจุ่มนะคะเนื้อจุ่มที่โชว์ให้ดูนะคะเพื่อนเราก็กินแล้วก็จุ่มเนื้อแล้วก็ปรุงเครื่องข้างนอกนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรียบร้อยนะคะน่ากินน่ากินไหมนะคะตามตามตามมานะคะไม่ได้ให้ดูตอนกินนอนเพื่อนมีต่างชาตินั่งกินด้วยนะคะเพื่อนเนาะเห็นบ่หม้อใหญ่นะคะกินสามคนได้นี่นะคะหม้อใหญ่นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบยังไงนะคะอย่าลืมกดติดตามพี่ไปด้วยนะคะเพื่อนเนาะกำลังเดือดปุดๆนะคะมาเดินนะคะมาเดินค่ะทำง่ายมากเลยนะคะชอบผักให้มันนิ่มเนอะเพื่อนเอออร่อยขอบอกอร่อยมากเพื่อนนี่เนาะสูตรง่ายๆนะคะอาหารง่ายๆวันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะมื้อเที่ยงที่อ่ามื้อใหญ่นะคะมื้อเที่ยงมื้อใหญ่กินแล้วก็ไม่กินข้าวแรงเด้อพี่น้องนะคะมาเด้อนะคะมาเด้อตามมาตามมาจ้านะคะ